สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักนะคะในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงไม่ว่าปัจจุบันสถานะระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรก็ มาดูกันนะคะเดี๋ยว ก่อนอื่นเราไปดูพลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนนะคะรู้สึกอยากอ่าน ก็เลยเดี๋ยวมาทำให้ดูกัน นะคะ มาดูกัน ขอไพ่ให้มิถุนลัคนามิถุน พลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ พลังงานหลักเป็นไพ่9เหรียญเลยในเวลานี้ นะคะ9เหรียญในเวลานี้เนี่ยชาวมิถุนนะคะตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนมีคู่เหมือนไม่มีหรือคุณเนี่ยแหละโสดเลยแต่พี่เชื่อว่าเป็นการโสดที่ค่อนข้างจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยอะ หรือในเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่มีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่จำเป็น ขอแค่มี statement เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ในเวลานี้ก็ได้สำหรับไพ่9เหรียญนะ ขอมีความมั่นคงในชีวิตก่อนขอมีเงินล้วงเข้าไปในกระเป๋าเจอตังก่อนอะไรเงี้ย ขอหน้าไพ่ให้มิถุนหน่อยค่ะมิถุนเป็นอย่างไร คุณน่าจะมีเงินคุณน่าจะมีทรัพย์สินคุณน่าจะมีอะไรที่เรียกว่าต้องไปเทรด เปลี่ยนแปลสภาพมาเป็นเงินแล้วมันถึงจะใช้ได้อะ ถ้าสมมติ cash flow คุณไม่ดีนะ บ้านคอนโดรถทองหุ้น คริปโตอะไรเงี้ยว่าไป ขอไพ่หน่อยค่ะ มิถุน พลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นอย่างไร Teamwork มี teamwork มีวิทยาการ มีไพ่ Temptation ล่อลวงแล้วก็มีไพ่สันโดษ โอเค ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเจอกันได้ในที่เรียนที่ทำงานก็ได้นะ ที่เรียนที่ทำงาน นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่ พี่รู้สึกว่าไพ่สองใบนี้รวมถึงไพ่ใบนี้ด้วยจริงๆพี่ว่าไพ่ใบนี้คือ Hermit สามใบนี้ เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณฉลาดในการทำมาหากินคุณฉลาดในการเรียนคือเอาตัวรอดในเรื่องวิชาการได้แต่พอเจอไพ่ใบนี้ แต่คุณมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณมาจะตายน้ำตื้นถ้ามาเจอความสัมพันธ์แต่คุณเอาตัวรอดได้ดีเลยนะ เรื่องการงานเรื่องการเรียนเรื่องการประกอบวิชาชีพเนี่ยคุณผ่าน แต่พอถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมีประเด็นมีปัญหา นะคะไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่ขึ้นมาบอกได้เลยนะคะว่า คุณเจอแล้วมีปัญหาหรือด้วยความฉลาดเฉลียวฉลาดของคุณนี่แหละช่วงระยะเวลา ที่ผ่านมาคุณเจอแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ เข้ามาแล้วไม่จริงใจเข้ามาแล้วเป็นเรา 2-3 คนหรือเข้ามาแล้วมีเรื่องราวให้เราสามารถที่จะจับผิดหรือมัน toxic แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เรียกว่า มี เวลาจะมองใครคุณไม่ได้ใช้แค่ใจมองคุณใช้เหตุและผลประกอบด้วยพอคุณใช้เหตุและผลประกอบอะปัจจุบันน่ะมันอาจจะเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ณปัจจุบันคนที่ได้หน้าไพ่นี้ในมิถุนคุณยังโสดอยู่ แล้วคุณโสดมานานแล้วหรือบางท่านขออภัยยังไม่เคยมีแฟน เลยตั้งแต่โตมาตั้งแต่แบบจำความได้หรือตั้งแต่แบบมันเฉียดอะมันเฉียดการมีแฟนมากแต่มันไม่มี มีเวอร์ชั่นประมาณเนี้ยจากในหน้าไพ่เนี้ยด้วยความที่ไพ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นไพ่โคตรโสด แล้วก็ส่วนหนึ่งอะพี่มีความรู้สึกเหมือนกันว่าคุณก็ค่อนข้างกลัวการสูญเสียความเป็นตัวเองไม่อยากปรับตัวมีเรื่องบางเรื่องที่เรามีความรู้สึกว่า เราไม่อยากปรับตัวถ้าเราเป็นโสดอะเรายังสามารถคีปพฤติกรรมคีปนิสัยของเราบางอย่างไว้ได้เช่นเราอยากนอนตื่นสาย ในชีวิตเราเราขอแค่นอนกลิ้งไปกลิ้งมาในวันว่างๆพอแล้วไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ความสุขของเราคือการดูซีรีส์ความสุขของเราคือการได้กินส้มตำปูปลาร้าหรืออะไรเงี้ยแค่นี้คือสุขแล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นอาจจะต้องมีเวอร์ชั่นอื่น อะไรประมาณนี้แต่คุณอาจจะมีอะไรประมาณนี้อยู่ มันก็เลยทำให้คุณยังโสดอยู่อย่างนี้ก็เป็นได้ หน้าไพ่สโคปประมาณนี้ นะคะ โอเค ไปดูกัน พี่ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้เพราะวางตรงอื่นก็ไม่เห็นพี่วางไว้เป็น reference ของตัวเอง นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ขอไพ่มิถุนนะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนจะดูคลิปนี้ได้ต้องมีคนที่คิดถึงนะถ้าโบโบเนี่ยไม่แนะนำ <laughs> ต้องมีประธานสักหนึ่งอ่ะ ให้นึกถึงมาดูได้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาขอไพ่หน่อย บางท่านก็ทำแต่งานหาแต่เงินนะจนแบบไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาหาแฟนไม่มีเวลาหาคู่ รู้สึกเป็นคิงถ้วยเลย คิงถ้วย3เหรียญ เป็นคนที่ทำงานที่เดียวกันได้ทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันรู้จักกันมาในเวอร์ชั่นที่แบบ เพื่อนแนะนำแนะนำเพื่อนเรียนที่เดียวกันทำงานที่เดียวกัน คุณมีบุคคลที่2บุคคลที่3รู้จักระหว่างคุณและเขาด้วยมันไม่ใช่การรู้จักแค่คุณและเขาคน2คนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็เป็นการพูดคุยรู้จัก แบบเห็นหน้า face to face แล้วเจอหน้าแล้วเจอตัวเป็นๆแล้ว6เหรียญ9ถ้วยนะคะ วิวค่ะ แล้วก็ไพ่8ดาบ เขารู้สึกไงกับคุณนะมิถุน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะมิถุน แฮงแมน8ไม้ค่ะ5ไม้ เด็กถ้วยค่ะ7ไม้ Devil สัมผัสได้ถึงความเข้าไม่ถึงแล้วก็ไพ่ Devil เนี่ยกับไพ่ Temptation คือไพ่ใบเดียวกันเลย เนี่ยคือไพ่ใบเดียวกัน มาดูกันไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะไม่ตรงเลยสลับกันได้นะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ มาดูกัน จากที่เห็น เขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนแบบคุณอยู่ด้วยแล้วมันน่าจะสร้างความสบายใจให้คุณได้ไม่งั้นคงไม่ขึ้นคิงถ้วยมาให้อ่ะ รู้สึกถึงสภาวะการอยู่ด้วยแล้วมันน่าคุยอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจคุณชอบเขา ในคิงถ้วยเนี่ยคุณชอบเขาคุณมีช่วงระยะเวลาดีๆที่ได้คุยกับเขาสามเหรียญเนี่ยนอกจากเรื่องของการทำงานด้วยกันการมีเพื่อนที่รู้จักกันใช่ไหมคะพี่มองว่ามันสามารถหมายถึงการที่คนสองคน มาคุยกันแล้วมันมีเรื่องคำว่าการปรับทุกข์อะ ปรับทุกข์กันปรึกษากันพูดคุยกันสื่อสารกันในหลายๆเรื่องค่ะมีการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะถ้ามันไม่ได้อยู่ในโหมดของการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะสมมตินะมันจะกลายเป็นคนคนนี้คือพ่อพระแม่พระดีๆนี่เองอะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนมีเมตตาอะไรอย่างเงี้ย มันคือเวอร์ชันนั้นนะแต่ด้วยความที่ไพ่ขึ้นมามี9ถ้วยแล้วก็มี Wheel of Fortune ด้วยนั่นแปลว่า พี่มองว่าคุณกำลังสงสัยว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยเขาทำกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า เขาทำกับคนอื่นไหม เขาเป็นคนแบบนี้จริงๆจากใจเนื้อแท้เลยไหม หรือว่า พิเศษเฉพาะเราอะไรเงี้ย เวอร์ชันนั้นนะคะ แล้วก็มีในโหมดของการที่ถ้าตัวเราเองค่อนข้างรู้อะ จริงๆคิงถือถ้วยกับ9ถ้วย พี่ว่าเราค่อนข้างรู้ว่าคนนี้ไม่โสดนะ พี่ว่าเราอาจจะกำลังคุยอยู่กับคนที่ไม่โสดได้เลยอะ ในไพ่ Temptation ที่ขึ้นมาด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของความสัมพันธ์ที่รู้สึกได้ถึงสภาวะการถูกดึงให้มาเจอกันแต่ดึงมาเจอกันในเวลาที่ไม่ใช่ จนนำให้เป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นเป็นไพ่8ดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่ามันมีปัญหา มันมีประเด็น มันมีข้อจำกัดที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังพัฒนาไม่ได้อย่างใจของเราอะ รู้สึกแบบนั้น ข้อจำกัดบางอย่าง บางท่านโสดนั่นแหละ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า เราไม่ไว้ใจเขา เราโสดของเราอยู่มานาน หรือตัวเขาเองก็โสดมาตั้งนาน ทำไมไม่มีแฟนล่ะ ทำไมไม่มีคนของตัวเองล่ะ ทั้งๆที่เขาก็ดูน่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ใครได้หลายๆคน เพราะอะไรอะไรเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมา ในความรู้สึกที่เขามีต่อเราเนาะ พอเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อเราอะค่ะ ขึ้นแฮงแมน ขึ้นไพ่8ไม้ 5ไม้ เด็กถือถ้วย 7ไม้ แล้วก็เจวิลนะคะ พอขึ้นลักษณะแบบนี้ ตัวเขาเองกลับมีความรู้สึกว่าการได้พูดคุยสื่อสารกับเรา พี่ว่าเขาสัมผัสไม่ได้ถึงคำว่าการ deep talk อะ มันคือการคุยได้สื่อสารได้ เขาแฮปปี้ที่ได้คุยกับเรา แต่เขาอาจจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือมันมีขอบเขต มีเส้นกั้น มีอะไรที่ ช่วงนี้คุณและเขาน่าจะห่างๆกัน แต่ก่อนมันน่าจะเป็นจังหวะที่แบบกระทู้ถามตอบกันแบบไม่ใช่แชทหนักขวานะ น่าจะเป็นแบบ balance กันได้ แต่ว่าในเวลานี้ความสัมพันธ์เนี่ย มันคือการที่เขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงตัวคุณ มันมีการบล็อก มีการปิดกั้น มีการนิ่งเฉย มีความแช่นิ่งอยู่ในความสัมพันธ์นั้น เหมือนคนที่คุยกันน้อยลง เหมือนคนที่เหมือนแบบเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เอ๊ะ ครั้งที่แล้วฉันทะเลาะกับเธอหรือเปล่า หรือเรามีเรื่องไม่เข้าใจกันไหม หรือว่าเธองานยุ่ง เธอไม่สบายใจ เธอมีเรื่องอะไร ทำไมไม่คุย แต่มันมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่ามันไม่สนิทเท่าเดิม เวอร์ชันนั้นไม่สนิทเท่าเดิม แต่ถามถึงความชอบ ชอบไหมชอบ เกินเพื่อนไหม เกินเพื่อน อันนี้บอกได้ จากในหน้าไพ่นี้ บอกได้จากในหน้าไพ่นี้ แต่เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ commitment ไหม ยังไง เพราะว่าในไพ่พลังงานหลักมันขึ้นถึง9เหรียญไง เนาะ ซึ่ง9เหรียญก็ค่อนข้างเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่การ commitment มีความสันโดษ แต่เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่ให้มิถุนล่ะ มิถุนคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ จะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อย มี6ไม้เท้า มี6ไม้เท้า มีไพ่ Justice นะคะ มีไพ่ Devil มีไพ่ Knight ถือไม้นะคะ มีไพ่2ถ้วย โอเค นี่มีไพ่ Wheel of Fortune ในความสัมพันธ์นี้ ก็บอกอย่างที่บอกเขาคิดกับคุณเกินเพื่อนจริงๆนะคะเขาคิดกับคุณเกินเพื่อนจริงๆ มันจะมี การได้คบหากันเหรอ พี่รู้สึกว่าใช้คำว่าคบหาได้ พี่รู้สึกว่าใช้คำว่ามีสถานะได้ บางท่านน่ะมีสถานะได้แบบเปิดตัวเลยออกตัวแรงเลยว่าเป็นคนที่คบหาดูใจกัน แต่ในบางเคสมันคือเป็นการออกตัวแรงเลยในความสัมพันธ์นี้ว่า ฉันจะคบกับเธอแบบ Friend with Benefit นะ ฉันจะคบกับเธอแบบคนคุยนะ หรือเราจะคบกันในแบบเรา 2-3 คนนะ มีเคสที่2ด้วย ถ้ามันเป็นเวอร์ชั่นแบบเรา 2-3 คนนะ มันก็จะเป็นการออกตัวแรงว่าเขาต้องการมีคุณไว้ในชีวิตแล้วอยู่ในสถานะอะไร แต่เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะ แต่ก็ เรียกว่าไม่เท่ากับรักตัวเอง เพราะถ้าเขา รักเรามากพอเขาก็จะยอมปล่อยอีกคนนึงไป หรือจะไม่ให้เราอยู่ในสถานะนี้ใช่ไหม เคสหนึ่ง เคสที่2 ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดเรา 2-3 คน มีเกณฑ์ที่ในความสัมพันธ์นี้จะได้ commitment กัน แล้วก็ commitment กัน แล้วก็ในเร็วๆนี้มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันด้วย ในอนาคตชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณอาจจะไม่ได้โสดอีกต่อไปก็ได้ หรือยกเว้นเสียแต่ว่า เดี๋ยวโสดเดี๋ยวมีคู่ ยังไงอะ เพราะคุณและเขาอยู่ห่างกัน จะต้องมีการเดินทางมาเจอกัน ไม่ใช่คนที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน จากที่เห็นในช่วงระยะเวลาในอนาคต 3 เดือน 6 เดือนประมาณนี้ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็รู้สึกว่า มันตรงกับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่จังเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคลิปที่เหมาะสมกับคุณในช่วงระยะเวลานั้นก็ได้ แต่มีเกณฑ์ที่จะเป็นลักษณะนี้มีมาก่อน มีตุลขึ้นมาให้ นะคะ มีสิงห์ มีพฤษภ มีกรกฎ ประมาณนี้ ไพ่แนะนำสิ เหมือนได้คบอะ เป็นไพ่คนได้คบกันอะ พฤษภค่ะ มีพฤษภ โอเค มิถุน ไพ่อยากแนะนำอะไรให้มิถุน ไพ่อยากแนะนำอะไรให้มิถุนจ๊ะ มีไพ่9ดาบ มี9ดาบ มี10ดาบ มี Lovers ค่ะ มี Queen ถ้วย มี World มีไพ่ Hierophant โอเค ในหน้าไพ่อ่ะ เหมือนมิถุน ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่เคยผ่านความผิดหวังเสียใจใดๆในชีวิตมาเนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเหมือนชีวิตคุณน่ะ มันจะสามารถช่วยเติมเต็มได้ด้วยในการ ได้ด้วย เคยได้ยินเรื่องคู่ที่สามารถดึงดวงขึ้นมาได้ไหม เวอร์ชันนั้น ส่วนหนึ่งที่ชีวิตคุณน่ะ มันผ่านช่วงระยะเวลาแห่งความยากลำบากในชีวิตมา หรือไปเจอคู่ที่ไม่ดีมา อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ขึ้นมาบอกได้เลยว่าจริงๆอ่ะ มันก็แค่เป็นหนึ่ง คุณยังไม่เจอคนที่ใช่ของคุณ สอง คุณอยู่ในจุดที่มันยังไม่ถึงวาระที่จะได้อ่ะ แต่ once ที่คุณได้เจอคนที่ใช่ของคุณ ซึ่งเพียงพอกับ กำลังสิ่งที่คุณทำไว้ดีแล้วเนี่ย ไพ่พระเนี่ยนะคะขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อหรือเรื่องของบุญก็ได้ นะ เรื่องของบุญ เรื่องของสิ่งดีๆแหละ พลังงานดีๆแหละ ใช้คำนี้จะได้แบบครอบคลุมทุกศาสนา ทุกความเชื่อเนาะ ก็จะดึงคู่ดึงคนที่ดีมา คุณจะมีจังหวะจบสวยของคุณอยู่อะ เอาง่ายๆ ชาวมิถุน ถ้าใครก็ตามบอก <laughs> ตอนนี้อีฉันอยู่ stage นี้ อยู่9ดาวกับ10ดาว ให้รู้ไว้เลยว่ามันคือจังหวะที่เราต้องเรียนรู้จากมันอะว่าเราแบบ โอเค สิ่งที่นำพาให้เรามาเจอเรื่องราวแบบนี้เหตุคืออะไร แล้วผลมันคืออะไร เมื่อคุณได้เรียนรู้วันนี้ผ่านพ้นมาได้แล้วอะจากความทุกข์ที่คุณเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือเรื่องของความเครียดในการทำงาน หรือแม้แต่เรื่องการเงินเนาะ สุขภาพว่าไป เมื่อคุณเรียนรู้ได้แล้วอะมันจะเป็น step ต่อมาเรื่องที่คุณจะได้เรียนรู้คือบทเรียนต่อไปคือความรัก แล้วมันเป็นความรักที่ดีด้วย นี่คือรางวัลของคุณอะ คุณจะไม่ต้องสู้อยู่ตามลำพังแล้ว พี่รู้สึกอย่างนั้น ถ้าณปัจจุบันน่ะ คุณสามารถผ่านมันมาได้ด้วยไพ่9เหรียญ เรียนรู้คุณค่าตัวเอง ไม่เป็นไร ไม่มีคนอื่นอยู่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอความรักความสัมพันธ์ ที่มัน toxic ที่มันไม่ดี ฉันเลือกอยู่คนเดียวก็ได้ เหมือนเมื่อคุณเรียนรู้ได้ว่าถ้าแบบ ต้องอยู่กับคนที่ทุกข์อะ เราไม่เอาอะ เหมือนเราเรียนรู้ได้ว่าเราไม่ควรจะดึงใครเข้ามาทำให้ตัวเองทุกข์ตัวเองลำบาก บาดเจ็บเสียใจทั้งในสภาพกายสภาพใจ เมื่อคุณรักตัวเองจริงๆในเวอร์ชั่นนี้ได้อะ คุณก็จะได้คู่ที่คู่ควรเป็นรางวัล เป็นของขวัญ เป็นคนที่แบบอยู่ไปกับคุณยาวๆ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกประมาณนี้นะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักนะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในธันวาคมนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาชมคลิปนี้เราคิดว่าเนี่ยมันตรงกับสถานการณ์ของคุณนะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ